หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ต่างคนต่างเครียดกับผมพุทธังอภิมหาอมตะนิรันดร์การนะครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับความลี้ลับ ความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์บางคนถามว่าไสยศาสตร์นั้นมีจริงหรือไม่นั้น พูดผีปีศาจมีจริงหรือเปล่า บางคนก็บอกว่ามี บางคนก็บอกไม่มี วันนี้เราจะเอาเรื่องเกี่ยวกับคนทรงเจ้า ที่มีพูดผีปีศาจสิงอยู่ในร่างของตัวเอง มีจริงหรือไม่มีจริงนั้นวันนี้เราให้พบกับคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเขาว่ามีจริง เขาบอกมีมาตั้งนานแล้ว ซึ่งเราไม่รู้ฝ่ายอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่ามันมีไม่จริงพิสูจน์ไม่ได้ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันกับทั้งสองฝ่ายเลย ฝ่ายแรกนะครับก็คือคุณนุ้ย เชิญยิ้ม และก็คุณโจอี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นฝ่ายที่เราเชื่อใช่ไหมฮะว่ามีจริง
แต่งมาขนาดนี้คุณไม่เชื่อเหรอฮะ
คนเรามันก็มีไสยศาสตร์ที่แต่งเหมือนจริงบางคนก็หลอกลวงก็มีนะฮะ
ผมไม่ได้มาเพื่อเล่นๆ
อันนี้โอเคคุณนุ้ยมีจริงคุณนุ้ยเชื่อนะครับแต่อีกฝ่ายนึงเขาไม่เชื่ออันนี้ก็คือเป็นฝ่ายกลุ่มของคุณโป้งเหน่งเชิญยิ้มนะครับ
ครับ อันนั้นมันเรื่องของเขา
สวัสดีครับคุณโป้งเหน่งครับสวัสดีครับ
อดีนะ
วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์มีจริงหรือเปล่าอ่ะเริ่มจากของคุณนุ้ยก่อนนะฮะ
แต่งตัวเหมือนอาจารย์หนูเลยนะ
ผมอาจารย์นุ้ยกันเองฮะ
อ๋อรับจ้างสักอะไรหรือเปล่า
สักกะหมาฮะ
อ๋อก็สักกับคนและสักกับหมาด้วยครับสักสองอย่างเลยตอนได้ข่าวว่าเวลาคนที่ทุกข์ใจกุ้มใจเนี่ยก็จะมาหาเรา
ก็จะมาหาผมก็จะแผ่เมตตาให้กับเขา
แผ่เมตตาหรือหลอกลวงครับ
ผมก็ไม่ได้เอาอะไรจากเขา
สักครู่ แผ่เมตตาคือยังไงฮะ
ก็แผ่เมตตาให้เขาเขาก็มาทำบุญของที่เอามาทำบุญเสร็จปุ๊บผมก็จะไปทำบุญต่อ
เอาง่ายๆเลยครับคุณนุ้ยคิดตังค์เขาไหม
คิดสิครับไม่คิดให้อะไรแดกกันล่ะครับ
เขาไม่หยุดอย่างนี้ผม
ใจเย็นนะใจเย็นนะฮะ ขอเวลาสักครู่ครับคุณโป้งเหน่งใจเย็นครับ
คือมันหมั่นเขี้ยวอะครับคุณเปิดโอกาสให้ผมพูดบ้างสิ
เอางี้ คุณถามเขาเลยดีกว่าถ้าเขาไม่เชื่ออะไรเขาก็ถามผมมา
เดี๋ยวถามเดี๋ยวใจเย็นก็ถามว่าคุณคิดเงินเขาไหมฮะคิดตังค์ไหมเวลาคนมาหาคุณ
คิด
ก็คิดบ้างเป็นค่าครู
อ๋อคิดมากเป็นค่าครู
ค่าครูเฮียอะไร 7,000 ครูเนี่ย9 บาท 10 บาทก็พอแล้วคุณ
คุณรู้ได้ว่าคิด
ผม
7,000
12 บาทผมคิดค่าครูแค่12 บาทแต่ที่เหลือเศษ 6,000 กว่าบาทผมก็ไปถวายวัดที่วัดบำรุงตนตำบลกระเพาะอำเภอลำไส้จังหวัดลำตัวอยู่แถวเชียงใหม่
วันนี้อยู่ที่ไหน <laughs> โอ้อยู่เชียงใหม่เขาบริจาควัดนะคุณโป้งเหน่งเขาได้แค่12
แหละฮะ
บาทเท่านั้นเอง
ครับผม
แล้วคุณคิดว่ายังไงฮะเขาหลอกลวงไหม
พวกนี้พวกหลอกลวงมาช่วยให้คนแบ่งเบาภาระให้คนสบายใจสมมุตินะผมเป็นผู้หญิงเนี่ยผัวหนูไม่กลับบ้านแกคุณหมอนุ้ยช่วยหน่อยกันจะทำไงคะ
ถ้าเป็นลักษณะนี้คุณจะช่วยยังไง
ต้องถามวันเดือนปีเขาก่อน
ครับ
ว่าเขาเกิดวันอะไรแล้วก็ถามวันเดือนปีของสามีเขาบางทีปีมันชงกันมันไม่กินเล่นกันมันก็ต้องแยกทางกัน
ไม่ชงแล้วจะกินกันยังไงล่ะ
จะไปไม่เกี่ยวคนละชงกันนะไม่ใช่ครับคุณโป้งเหน่งอยู่นี่ครับครับผม
คือสอนศีลมันไม่กินกัน
ครับ
นะอยู่กันไม่ได้มันก็ต้องแยกทางกันแต่ว่าเอ้ยดวงพอที่จะเรียกกลับมาได้ผมก็จะเรียกกลับมา
คือเรามีวิธีแก้
ใช่ครับ
ไม่หลอกลวงเขาไปทำอะไรไม่ดีเหมือนกับเณรพัดลมเลยไม่ใช่นะฮะ
เนนแอร์อะไรเงี้ย
อ่ะ
ครับผม
ลองถามมาดิ
ฮะ
จะทำไงให้ผัวหนูกลับ
อ่ะเขาคุณจะทำยังไง
ภายใน3 วัน 7 วัน
โทรไป
โทรไป
ผมก็โทรไปอ้าวคุณอยู่ไหนเนี่ยเมียคุณรออยู่นะ บอกโอ้ติดงานอยู่ต่างจังหวัดเสร็จงานแล้วรีบกลับมาหานะเขาก็มา
ครับ
แค่นี้
เดี๋ยวทำไมกลับง่ายจัง
แค่นี้
เนี่ยแหละพิธีของมึงเนี่ย
เดี๋ยว
แล้วไอ้บ้ากูโทรเองก็ได้
มันก็แล้วแต่เขาจะมีวิธีในการเรียกกลับมา
ไม่ใช่สิครับเขาต้องใช้เสน่ห์ยา
โทรศัพท์ผมเนี่ยผมลงอาคมไว้หมดแล้ว
อ๋อ
ผมลงอาคมไว้หมดแล้วไม่ใช่อยู่ๆกดโทร
คุณพูดเอาแต่ความจริงนี่ครับ
เดี๋ยวใจเย็น
สำนักแต่ละสำนักเนี่ยที่ผมเห็นก็มีการตั้งศาลเพียงตา
โอ้ยอันนั้นไม่ใช่
มีการ
อันนี้ไม่ใช่มันคนละ
อันนั้นไม่ใช่แล้วครับ
เรียกวิญญาณเรียกให้ดึงดูดให้ผัวกลับมา
ส่วนนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวกับร่างทรงอย่างเดียวครับไม่เกี่ยวกับตั้งศาลต่างๆเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณนุ้ยครับ
ครับ
คนนั่งข้างๆคุณเนี่ยเขาเป็นใครฮะนะฮะ
คือเขาเป็นคน แอฟริกาและที่บ้านเขาเนี่ยเขาก็เป็นพวกพ่อมดหมอผีเหมือนกัน
เขาชื่อเรื่องนี้ด้วย
เดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วมาเจอกับผมแล้วเขาศรัทธาเขาก็มาฝากตัวเป็นศิษย์
เอ้ยเดี๋ยว
สอบถามแล้วก็ได้ไหมฮะ
ได้ครับผ่านผมได้เลย
ถามว่าเขามาอยู่เมืองไทยนานยังฮะ
กูได้เสนอตาลูกูได้ซึ่งกันเขาหัวปาซึ่งกันเขาไทยแลนด์เลย
บอกอามนี่กันกันนะสุกุนกันยองยองยองจุกจุกสนิ
มาอยู่2 ปีแล้ว
จุกกูเนี่ยฮะ 2 ปี
ไม่ เอ้ยเขาพูดเขาเหมือนเขาสนิทกันมาก
ครับ
ก็เขาเป็นเพื่อนกันนี่ฮะเขามาด้วยกันเขา
เลย
ศึกษาวิชาด้วยกันมาครับผมคุณใจเย็นนึงฮะแล้วตอนนี้เขามาเนี่ยตอนเขามายังไงฮะ
ใช่ฮะ ครับ กูได้เสนออาร์กูได้เสนอว่าที่อาร์เชอแอฟริกากูได้สรุป come from Thailand กูได้จิบโบคิดมายังไง
ไม่มีออกมอนด้วย
มันทับศัพท์บางทีมันทับศัพท์แอฟริกา
สำเนียงของเขา ครับ
คุณไม่เคยดูอะไรพิเจอร์สมัยแผ่น37
โอ้นี่คุณยังจำได้มุกนี้
จำได้ดิ
น่าจะโละทิ้งได้แล้ว
กูได้อะไรกันหรอ
มีให้เคยมันมีอยู่ฮะจะหาดูได้ตามเพจของเราฮะตอนนี้ฮะเขามายังไงฮะ
Amfani da kana kana sin kana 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 ka Thai Airways.
ไทย
Amma da naje Thai Airways inda je da vun je da Phuket oh sin da naje farka ba ba
เฮ้ย
no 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 sin sami da kana ni sin
อะไรฮะ
an san mai ni pak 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 ni kana kana
เหมือนวิญญาณอยู่ในเครื่องบิน
ครับผม
เขาว่าไงฮะ
ใช่ไหมเย
เขาตอนแรกมาสายการบินนะฮะการบินหนึ่งไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะฮะก็มาพอมาเสร็จปุ๊บก็กำลังจะจอดรันเวย์
ครับ
นะฮะ ลงเครื่องมาเครื่องมันกระตุกปุ๊บปุ๊บที่ภูเก็ตโอเควันที่เดินทางที่ภูเก็ต
ภูเก็ต ภูเก็ต เนี่ยภูเก็ตนี่สิมัน
โอเคแล้วก็ระเบิด
ก็ภูเก็ตก็พูดได้ภูเก็ตแต่มันต้องไอเฟ่เฟียสเฟียส
มันทับศัพท์
อ๋อมันเป็นคำเดียวกันครับภาษาบ้านเขาคำเดียวกันคุณพงเหน่ง
ฮะ พอลงจากเครื่องเสร็จปุ๊บก็เลยไปต่อเรือ
เวอร์
ฮะ
แล้วก็มาลง ขับเรือหางยาวมาปั๊บปั๊บปั๊บมาลงที่
นวลจันทร์
นวลจันทร์ซอยนวลจันทร์
อ๋อนี่เขาขับเรือมาลงซอยนวลจันทร์เลย
ไอ้เฮียมันลงตรงไหนวะซอยหนึ่ง
โอ้คุณนี่เข้าใจภาษากันดีมากเอาสั้นๆเลยครับตอนนี้เราเผื่อเราจะให้ทางรายการเราโทรไปหาเขามาออกมาอีกรอบหนึ่งถามเขาว่าเขาพักที่ไหน
ครับ อยู่ในกระชนะอะไรวชินบอยูสลีปอะไร ที่ไหน
มาที่แรกไม่มีที่พักผมก็เลยไปนอนบ้านไอ้เฮียสมาเดชครับ
อ๋อมาที่แรกไม่มีที่พักไงฮะก็ไปนอนบ้านฮีสมเด็จไง
เฮียสมเด็จมีบ้านที่ไหนแกก็นอนศาลเจ้า
ครับ
<laughs> มีเอ้าเดี๋ยวพูดไทยได้นะครับนี่
มีเลย
คือพูดได้
เอ้า แล้วมาเป็นล่ามทำไมเขาพูดไทยได้คุยเขาได้
คุยก็ถามเขาได้
อ๋อเดี๋ยว
พูดไทยได้เหรอครับ
ครับ
ผู้ชายได้ครับ
พูดชัดไหมครับ
ชัดกว่าพ่อมึงอีกครับ
เดี๋ยว
อันนี้สมัยอัดที่กรุงธน
อันนี้ทำไม ก้าวร้าว
แผ่นที่27
เดี๋ยว ที่ไหนก็พูดอย่างนี้แหละครับ <laughs> เขาพูดทุกที่ผมจำเขาได้แล้วแต่เขามีไสยศาสตร์ในร่างกายของเขา
เขาเป็นพ่อมดหมอผีที่แอฟริกา
เขามาจากอเมริกาเลยแอฟริกาเลย
มันเป็นไปไม่ได
นี่เอางี้ดีกว่าไอ้
้
ครับ
พวกไอ้วิทยาศาสตร์นะเวลาจะกินไส้กรอกทีเอาหมูเป็นตัวตัวใส่ไปในเครื่อง
ถูก
ใช่
แล้วก็ทำเครื่องปั๊บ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 รอแป๊บหนึ่งออกมาเป็นไส้กรอก
ต้อง ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
แต่นี่นะฮะความสามารถของเขา
ทำไมฮะ
นี่คุณอยากจะได้เด็กสักคนหนึ่งนี่ใส่เข้าไปเลยปั๊บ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 รอ9 เดือนออกมาเป็นเด็กพูดได้ด้วย
นี่เขาทำได้เลยฮะ
อย่าว่าแต่มันเลยกูก็ทำได้ นี่มึงเอาอะไรมายกตัวอย่างบ้าไปเนี่ย
เอาให้คุณอยากจะดูอะไรดีกว่า
ผมอยากจะถาม
ถามว่า
เขาบอกไอ้พวกทรงเจ้าเขาเป็นพ่อมดหมอผีอะไรพวกนี้
ครับผม
มันมีจริงเหรอ
มีไหมฮะ
ไอ้พวกผีปีศาจอะไรเนี่ยที่คุณเป็นพ่อมดหมอผีเนี่ยมันมีตำนานมาตั้งแต่พศอะไรครับ
1194432ครับผมช่วงนั้น
ปี 1142
ใช่
ปี 1100ไอ้1100นี่ผมว่าในโลกเราคงไม่มีใครอยู่เลยนะครับ
โอ้โห
คนอย่างคุณเนี่ยนะปากคุณเนี่ยนะคุณก็ไม่เชื่ออะไรแล้วแล้วปากดีอย่างเงี้ยนะถ้าคุณเสียชีวิตหรือตายไปนะผมจะเผาคุณแต่ตัวก่อนปากนี่ผมจะตัดออกมาแล้วก็เตะเล่น
กูนั่งอย่างเงี้ยมึงทำอะไรกูได้
ก็คุณพูดอย่างเงี้ยปากผมก็ถึงหน้าเตะไงฮะ
แต่ว่าคุณเสกตัวเองได้ทำอะไรได้ผมขอลองสักนัดได้ไหม
เดี๋ยวเราทดลองอย่างอื่นได้ไหมทดลองอย่างอื่นได้ไหมฮะเอาที่เขาถนัดดีกว่าอ่ะ
มันไม่เจ๋งจริงนี่
คุณจะมีอะไรพิสูจน์ให้รู้ว่าเขาจะได้เชื่อ
คุณจะเอาปืนมาข่มขู่ผมในรายการลูกศิษย์ผมนี่ดูกันเป็นไม่รู้กี่ล้านคน
ไม่ใช่
มึงมี
ลูกศิษย์ผมนี่เคยมาแล้วปะทะกันไปเลยวัยรุ่นกับวัยรุ่นแค่ลูกศิษย์ผมนี่ไม่มีอะไรเลยไอ้พวกนั้นนะยิงเข้ามานะปัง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 ไม่ออกสักนัด
หมายถึงว่าปืนนี่ไม่ออก
ตุงอยู่ในนี้หมดไม่ออกไม่อยู่ในนี้หมดเลย
เห็นป่ะ
อ้าว
แต่ไม่ตายเข้าแต่ไม่ตาย
อาจารย์ช่วย
เอาว่าบอกเขาว่าเอาไม่เข้าดีกว่า
อ๋อ เอาไม่เข้า
แล้วคนบ้าอะไรเดินไปหาใครก็ตุงอยู่ตรงเนี้ย
อาจจะหนังเหนียวหรือมีคาถาที่เขาให้กับลูกศิษย์เขาไว้
เบิ้ลบางบัวทองไอ้เปิ้ลบางบัวทองอ่ะนั่นน่ะลูก
นั่น
มันหลอกลวงชัดๆ
ศิษย์ผม
เอ้ยเปิ้ลบางบัวทอง
ใช่
คนนี้เขาดังมากแต่บางบัวทองอ่ะ
คนบ้า จะไปอะไรทะเลาะกับไอ้สังอะไร
คน บ้าที่ไหนหน้าตาจะคล้ายสายันดอกสะเดา
นั่นแหละคุณก็ไปเชื่อมันอีกคนวันมันก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันไปเปิดเฟซมันดูเลย
ไปที่นี่เถอะ我这就过是外山手，把分这么时间偏南面是咱们怎么黑的这么你们，这个他们前面上面，โอเค
อะไร
เขาว่าอะไรฮะ
กูก็งง อยู่ๆก็ผมมาตกใจ
เอ้า
มันรอไม่ไหวนะครับ วิญญาณเขารออยู่ครับเขาหนาวครับเขาไม่ชอบแอร์
เรียกเขามาเลยเรียกเขากลับมาเอาเพลง
วิญญาณใคร
ร้องเพลงเรียกกลับมา
เดี๋ยวเขาจะเรียกวิญญาณนะลองดูนะฮะเรียกได้ไหม
แหม บอกวิญญาณคุณมายืนตรงนี้ขอสักนัดเฉียวหู
ฮะ เบอร์สิมาว่าความความเชื่อมีเชื่อโอ้เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ว่าความความเชื่อมีเชื่อมาเฮ้ยยะบ้า โอ้ยสิเนี่ยนี่ สีแล้วก็หยุดครับอ้าวบอมาไม่เสียมาสำเร็จปองเนี่ยปองปองปองใส่หัวล้านนี่หัวไม่เฮ้ยเซนเซนนั่นนี่ฉันจะสนเมียดำอีกทักลีลาสิไม่วันนี้เว้ยเฮ้ยเซน
โอ้ใจเย็นๆครับ
เฮ้ย
มุกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอะไรวะนี่คุณหลอกลวงคนดูหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เขาไม่รู้เรื่อง
เล่นอะไรนัดกูบ้าง
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณนุ้ย
นี่เรียกคำละมาใจเย็นดิ
นี่ผมถามหน่อยเลยมันมีอะไรที่มันทำให้คนทางบ้านเนี่ย
เชื่อ
รู้ว่าผมเนี่ยเชื่อแล้วก็ทึ่งบ้างไหม
มีไหมฮะมีไหมฮะ
มีไหม
ไฟคุณรู้จักไหม
ใครไม่รู้จักไฟก็บ้าแล้ว
ใครโดนไฟเผา
ร้อนครับ
ร้อนไหมฮะ
ร้อนทุกคน
เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าเขาเนี่ยทนไฟได้
ไอเนี่ยไม่กลัวไฟ
ไฟเผาไฟลวกไฟเลยไม่มีร้อน
4 งวดไม่ได้จ่ายเขาหนีหัวซุกหัวซุน
ไฟไหนฮะ
ไฟอะไร
ไฟแนนซ์
โอ้คนละไฟฮะคุณโป้งเหน่งฮะ
ไฟเผาเนี่ยไฟเนี่ยจุดไฟเนี่ยจุดไฟเผาเนี่ย
เผา ที่ตัวเขาเนี่ยนะฮะ
เออ
ไม่เป็นอะไรเลย
ก็คุณจะดูไหมล่ะ
ท่านผู้ชมก็ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นกับในรายการของเราฮะจะมีการเผาเป็นๆเผาร่างกายแต่ไม่เป็นอะไรเลย
อันนี้เราต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเป็นการแสดง
ครับผม
ครับ
ฮะเป็นวิจารณญาณในการชมสักนิดนึงฮะอย่าเพิ่งเอาไปเลียนแบบนะครับขอชมก่อนได้ไหมฮะ
ครับผม
ได้ครับได้ครับ
ขอดูครับ
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะมะอะมะอะ
เดี๋ยวคาถาเนี่ยบ้านเขาฟังรู้เรื่องไหมคาถาเรา
ไม่รู้เขาฟังไม่รู้แต่ผมทำให้เขาได้
อ๋อ
อ๋อคือพูดแค่ว่ากันไฟเหมือนกันเนอะ
ครับผม
ครับ
พุทธังธัมโมนะเพพุทธังธนังกัมโมนะเพธนังนะเพ ยังไม่จบยังไม่จบ ขึ้น
แม่งชิบหายเลย ขึ้นไส้เลย
คาถาแรงอ่ะหนึ่งนิ้วผมจะเผาให้ดูชูนิ้วมา
ดูเดี๋ยวเขาตั้งใจดูครับพวกไหนฮะ
เอานิ้วมาหนึ่งนิ้วยื่นไปอย่างเงี้ยคุณดูนะฮะ
นี่ครับ เฮ้ยน้ำมันลองสั่นเลยเหรอครับ
ดู
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเขาดับเร็วจัง
ไม่ได้รับแล้วเขาก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนินจา
ไม่ได้ดิคุณ
แต่เดี๋ยวคุณพวกไหนครับสีหน้าเขาปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ
ใครมาย่างไก่
นี่ขนมันเหม็นถึงนี่เลย
เห็นไหมนะเขาไม่ร้อนเลยเขาไม่มีสีหน้าการตื่นเต้นอะไรเลยเห็นไหมฮะ
เอ๊ะอาจารย์นุ้ยครับ
ครับ
ครับ
ถ้า2 นิ้วนะ
สองนิ้ว
ได้ไหม
เดี๋ยวลองกูได้แสดงประตูเด็กเกสเตอร์เอาสองนิ้วด้วยโอเค
No!
ได้ครับ
อ๋อโน่ภาษาเขาก็คือได้
อ๋อ 2 นิ้ว
บ้านเขาจะพูดกลับกันถ้า yes ไม่ได้
อ๋อ
no ได้
ถามใหม่ถามใหม่
ลองถามใหม่ฮะถามใหม่
กูได้แสดงประตูเด็กเกสเตอร์สองนิ้ว เร็วๆเลยเร็วๆเลยเหมือนเป็นการดูถูกเขา มาเลย
อ๋อ สองนิ้ว
อ่ะ2 นิ้ว
yes
ขอดูว่าคุณประเน่งฮะดูฮะ
โอเค two one two โอเคปึ้งโอเค ฟ้า ถึงอย่างนี้
อย่า
เฮ้ยทำไมสีหน้าเป็นอย่างนั้นนะสีหน้าเขาเป็นอย่างนั้น
บ้านเขาเป็นอย่างนี้ทุกคน
อ๋อเขาแกล้งเขาไม่ตื่นเต้น
เหม็นอะไรอะเหม็นอะไรอะ
เห็นไหมฮะ เขาบอกเขาทำได้ก็ทนได้คุณโป้งเหน่งเชื่อหรือยังเชื่อไหม
ผมไม่เชื่อหรอกครับ
ฮะ
เอางี้ ถ้าทำได้ทีนี้นะผมเชื่อ
อ่ะ
4 นิ้ว
4 นิ้ว
ครับผม
5 นิ้วไปเลยดีกว่า
เอา5 นิ้วเลย
5 นิ้วเลัย
ม นจะได้จบไปสักที
โอเค
ขอดูฮะ
one two three four five
ไม่มึงถามกูหรือยังเนี่ยดูมันไม่แล้ว
เอามาดิ
อะไรนะ
เอามือมาดิ ยื่นมา
5 นิ้วเลยฮะเนี่ยผมโป๊งเหน่งดูนะฮะ5 นิ้วเลยฮะ
บุรีเสด็จใช่
เดี๋ยวบอก
อยู่ดิ
เดี๋ยวบอก
ฮะ
เยอะไป
เยอะไปเยอะผม
ยี่บอมเยอะไปอะไร
ภาษาแอฟริกากับภาษาไทยไม่เหมือนกันเข้าใจไหม
อ๋อคุณไม่ได้อยู่บ้านเขาคุณไม่รู้หรอครับ
เอาอีกโชคเลย
ดูยื่นแบบนี้เอา
ไม่งั้นผมไม่เชื่อ
ยื่นแบบนี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะจุดลาดจากนี่แล้วลงรางมานี่เลยให้มันไล่ลงมานี่เลย
ได้ไหมฮะได้
ต้องจะได้ดูทัน
โอเคโอเคฮะ
อย่างนั้นนะครับ
ดูกุดิเสเดอัปเรวะ
อาบใช่ผมรู้ครับแต่ประกันชีวิตก็ไม่มีเลยนะ
เอา
นี่หัวผมแล้วเนี่ย
คุณ
คุณไม่เชื่อเหรอคุณไม่เชื่ออาจารย์เหรอ
ผมเชื่ออาจารย์ครับ
ลูกประคำก็มีอยู่นี่ใหญ่ขนาดนี้คุณกลัวอะไร
มันจะมากกว่าผมอีกอ่ะนี่มันง่ายไง
เอาจากแค่หัวไหล่ลงมาที่มือได้ไหมนั่นพอ
ไหลลงมาได้
ตอนนี้ก็ได้ครับอาจารย์
เอา5 นิ้วพอผมอยากดู
ได้
แต่ขอโชคเต็มเต็ม
จะย่างไฟแล้วแล้วนี่ไม่ได้มีเป่ากรีดว่า
อะไรอ่ะคุณทำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ทำได้ครับใจเย็นดิ
แอร์มันแรงมาก
ไปเป่ามันก็แห้งเลยเพิ่มหน่อยที่คุณ
เดี๋ยวผมช่วย
อะไรนะครับอาจารย์อ่านข่าวครับ
ครับผม
มือไม้สั่น
เอาแฉะๆเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถามเขายังเขาให้เท่าไหร่วันนี้ คุ้มไหมค่าอยู่ค่ายา
แล้วเอามือไปตีโต๊ะทำไม
มันไม่ได้ตั้งใจ
คุณเชื่อยังคุณเชื่อยัง
เห็นไหม
เรียกว่าความทรหดอดทนทางด้านนี้ผมเชื่อ 50% กันแล้วกัน
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ